สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่กับผมนะฮะ นายแบล็กและตอนนี้อยู่ในเกม Terraria นะฮะ นะฮะ โอเค ก็อยู่กับ episode ที่ 4 แล้วนะฮะ วันนี้ก็จะไปลงเหมืองกันนะ เดี๋ยวมีคนถามอีก ผมได้ไอหมวกกระต่ายนี่มาจากไหน นะฮะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนะฮะ ไปดู ได้เลยนะฮะ คลิปกระต่ายนะฮะ สู้บอสกระต่ายนะฮะ แล้วก็ได้หมวกกระต่ายมานะฮะ ใส่เล่นๆ โอเค ไปลงเหมือง ผมจะไปลงเหมืองที่หิมะนะฮะ พอดีผมขุดเจอนะ นี่ เอ๊ะ อยู่ไหนวะ นี่เหมืองหิมะครับผม นะฮะ นี่เหมืองหิมะ ขุดมาไม่เยอะหรอก แล้วก็จะไปตรงนี้ครับ ตรงนี้มันมีคริสตัลอยู่นะฮะ เป็น คริสตัลหัวใจนะฮะ ซึ่ง ใช่ มันเป็นคริสตัลหัวใจ ไว้ เกะกะ ต้องหาแร่ หาแร่ยูเรเนียม โดดขึ้นไป ยุบ ฮับ ไอสลาม ไอสลันยูเปล่าไม่น่าใช่ มา ลงปากถ้ำ <coughs> ไอ้ตรงนี้เป็นที่คาร์บอนนะฮะ แต่รู้สึกมันผมไม่ได้เอาเลนมา ช่างมัน ตรงนี้ไม่สว่าง หาเรื่องเหรอ <coughs> หาเรื่อง ข้างบนผมไปตรวจสอบมาหมดแล้วนะฮะ เรามีโกสติ๊กไม่ได้เอามา ช่างมัน โอ้สเกลตัน โอ้ ลง โอเค สเกลตันลูกพ่อ <laughs> โอ้ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เร็วเร็วเร็วเฮ้ย โดดไม่ขึ้น เอ้ย ไปเร็วเร็ว นี่ไงคริสตัล โอเคได้แล้วครับ ไป จะมาทำไมตรงนี้แล้ว ขึ้นไป ขึ้นไปค้างไว้ก่อน โอเคครับผม เฮ้ย ผมเจอแร่โทปัสครับ โทปัสนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอลงไปขุดนิดนึง แร่โทปัสนะฮะ นี่ แร่โทปัสก็สามารถทำนี่ครับ โทปัส อ้าว ทุกคนใช้ยาเฉย ไม่เป็นไรนะฮะ <coughs> ไม่เป็นไร ไป เดี๋ยวเราลงกันไปต่อครับผม เผื่อจะเจอ dungeon นะฮะ คอยสอดส่องดูนะฮะว่ามี dungeon แถวนี้ไหมนะฮะ โอเค มี dungeon แถวนี้ก็ดีครับ รู้สึกเหมือน จะเจอแล้วนะฮะ dungeon ใต้หิมะส่วนมากผมจะเจอ dungeon นะฮะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะ ยึบ ตรงนู้นไม่แร่หัวใจ เยี่ยม ถ้าเป็นภาคแรกๆครับผม สำหรับ ในโทรศัพท์หรือ iPad อะไรพวกนี้นะฮะ ภาคแรกๆหัวใจมันจะเต็มอยู่แค่นี้ครับ แต่สำหรับภาคนี้หัวใจจะไปได้อีกนะฮะ หรือเปล่า เนาะ มันไปได้อีกครับ เนี่ยไหม มันไปได้อีก ปกติภาคที่แล้วมันจะไปไม่ได้ครับ โอเค ขอขึ้นไปสำรวจก่อนนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย อ้าว ติด โอเค รู้แล้วติดอะไร ข้างบน โอเค ขอบคุณ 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 เอากูขึ้นไป ช่วยด้วย เฮ้ย ตรงนี้รู้สึกเหมือนจะเป็น เฮ้ย มี emerald อยู่ครับผม ใช่ emerald ไหม emerald จริงๆ โอ้ เดี๋ยวขอขุดแร่นี้ก่อน มันเอาไปทำแร่ได้เหรอ เอาไปทำอะไรได้ก็ไม่รู้นะฮะ ไป กลับดีกว่า ติด โอเค Silver ครับผม บังอาจ บังอาจ มาเธอร์ อ้าว แบ็กสลามเหรอ คิดว่ามาเธอร์ ครับผม อุ้ย โอ้ เมื่อกี้มีก้อนหินยักษ์ ถล่มโดนเราครับผม รู้สึกเจ็บปวดนะฮะ อ๋อ เมื่อกี้ถ้าได้ยินเสียงใครก็ต้องขออภัยนะฮะ พอดีพ่อผมจะไปซื้อข้าวนะ ก็เลยมาถาม โอเคครับผมได้แร่ อมิทัศน์อะไรสักอย่างนะฮะ เราก็จะโจทย์ครับผม สเกลิตันน้อยน่ารัก เดี๋ยว จะเอาใช่ป่ะ ฮะ โห เมื่อกี้ขุดมาเจอก้อนหิน หินเบ้อเริ่ม ตกใส่หัว เจ็บเลย ผมนี่เจ็บเลยแต่แป๊บนึง โอเค โอเคครับผม ไม่ได้ ไม่งดงาม นี่คือแร่อะไร ไม่ใช่แร่เหรอ อีข้างบนมีดันเจียน ต้องขึ้นไป ข้างบนครับ เราสามารถไปได้ทุกที่ เพราะเรามีโทปัสฮุกอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว โอ้ย ลงถ้ำ หัวโล้นลงถ้ำ แต่รอบนี้มันเป็นหัวกระต่าย ช่างมัน วับ ข้างบนมีแร่อะไรเปล่า ขอขึ้นไปดูหน่อย ไม่ถึง เอ้ย เราจะโจทย์ครับผม เจอโจทย์เราก็ต้องไป โอเค ตีบ้านมึงโชว์แล้ว อ้าว เอาใช่ปะ เอาใช่ปะฮะ โอ้ วัด เป็นดันเจียนที่ ลึกอยู่พอสมควรครับ ข้างบนมีรู้สึกเหมือนจะเป็นดันเจียนอีก นะฮะ โอเค ถือว่าเยี่ยมยอดนะฮะ โอ้ เจอแร่โทแปสครับผม เอาไปทำฮุกได้นะ เผื่อผมจะสร้างตัวใหม่นะฮะ จะได้ไม่ต้องมานั่งขุด นะฮะ มา แร่โทแปส มันชื่อโทแปสหรือโทปัส ผมก็ยังไม่แน่ใจนะฮะ ผมเรียกมันว่าโทแปสนะฮะ เพราะมันไพเราะดี นะ เฮ้ย สโตน พี่นี่อึ้งไปเลยยง ชึบ ด้านล่างมีอะไรไหมอยากรู้ พี่นี่อึ้งไปเลยยง สเกลิตันมา อะไร ฮะ มาหายงเหรอ ยงไม่อยู่ ไป ไม่ต้องมาเนี่ย ช่วงการขุดหาแร่ธรรมชาติ ไม่น่าใช่นะฮะ ก็เอากูขึ้นที กินยาทำไม ไม่เข้าใจ โอเค <gasps> ไม่ เดี๋ยว โอเค สุดยอด มันเจิดมาก โอเค ปล่อยกูไป ถ้าตรงนี้มันมีกับดัก งั้นก็แปลว่าข้างล่างต้องมีถ้ำครับ นะฮะ ข้างล่างต้องมีถ้ำ เชื่อใจผมได้ เพราะมันมีกับดักไง ถ้า ไม่มีถ้ำอยู่ตรงนี้ ใครจะมาโดนกับดักถูกปะล่ะ นะฮะ เราต้องใช้หลักทางฟิสิกส์หน่อย มัน โอ้โห ไม่เปิดเสียงสว่างกูไม่รู้นะเนี่ย เอาออกเลยนะฮะ เดี๋ยวผมขอพุ่งไปก่อน โอเค ปักไฟ พุ่ง พุ่ง ปล่อย ไม่ต้องจับแล้ว โอเค กูขอพุ่ง เอ้ย อุ้ย นึกว่าตายซะแล้ว โอเคครับผม ใช้เลย เรียบร้อย เฮ้ย ฮับ เปาะ ผมขอ ทบแบสฮุกไปก่อน ดูว่าข้างบนมันมีอะไรไหม เฮ้ย รู้สึกเหมือนตรงนี้จะมีทางไปต่อครับ นะฮะ เราควรจะขุดไปนะฮะ สำรวจอย่างถี่ถ้วนนะผม ใช่ มันมีทางครับ น้ำไหลตกมาเต็มเลย มีแร่อยู่ มีแร่ silver นะฮะ พอใช้ได้ ตอนนี้ผมอัดไปกี่นาทีแล้วเนี่ย อย่าให้เกินนะจ๊ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขอดูเวลากัน โอเคครับ ก็คงน่าจะประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผมขอวาร์ปกลับก่อน ก็เอาไว้สำหรับคลิปหน้าแล้วค่อยมาเจอกันใหม่นะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย